เหลือแต่ยานะ โอเคเลย
สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ว่านหางจระเข้ออกดอก
รวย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 
รอบที่สองครับ นี่ครับ ดูครับ กอนี้รอบสองแล้วครับ นี่ครับโคนมันโคนลงมานี่ครับ ครับของแท้ครับ ครับไม่ใช่ของเทียมนะครับ อันนี้อันนี้ยอดแรกครับ ยอดแรก ยอดแรกแห้งไปแล้วครับนี่ แห้งไปแล้วนี่ ปึ๊บ นี่ครับยอดแรก นี่ครับยอดแรกแห้งไปแล้วนี่ ยอดแรกโคนมานี่ครับกิ่งมานี่ กิ่งมานี่ครับ มานี่ครับ นู่นนะครับ นู่นครับ ไหนนะ นี่ครับเห็นขาวๆอยู่ ยอดแรกที่ถ่ายให้ดูก่อนนี่ก่อนก่อนครับ อันนี้รอบสองครับนี่ นี่ครับโคน นี่ครับรอบสองดอกที่สอง ดอกที่สองออกมาอีกแล้วครับ กำลังตูมๆครับยังไม่บาน นี่ครับดอกที่สอง เฮงๆรวยๆปังๆสักทีเถอะ ถูกรางวัลที่หนึ่งสักงวดเถอะ นี่ครับ ขอรางวัลที่หนึ่งสักครั้ง ด้วยเถอะ สำหรับที่สอง ยังตูมอยู่ครับ อันนี้ยอดแรกครับนี่ ยอดแรกแห้งไปแล้วครับที่ถ่าย ถ่ายลงไปแล้วครั้งหนึ่งครับ นี่ครับแห้งไปแล้ว นู่นครับผม ครับ รอบแรก จุดแรก เพิ่งจะออกกอนี้เป็นครั้งที่สอง กอแรกครับอีกกอหนึ่ง กอนึงอยู่ทางโน้นครับยังไม่ออกครับ มีแค่ยอด ยอดเดียวยอดสองยังไม่ออกเลย นี่ครับ ลกตึ๊บ นี่ครับ ตอนนั้นที่ถ่ายไปครับ ให้ดู นี่การ การลงมานี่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  นี่เป็นโคนอยู่นู่น นี่ยอดหนึ่งครับ ยอดเก่าครับ นี่ครับยอดเก่า ที่ถ่ายไปตอนนู้นครับที่ลงคลิปไป นี่ครับยอดเก่าเดี๋ยวดูยอดสอง ยอดสองจะมาไหมก่อนนี้ จะมาไหมเนาะ นี่ครับยอดแรกเหี่ยวไปแล้วยอดสองยังไม่มาครับ ดอกยอดสองยังไม่มา นี่ก็เหี่ยวไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว ยอดที่สองอยู่ข้างล่าง ยังไม่มาครับรอหน่อยครับ สองกอนี้รอหน่อยครับ จะมาหรือเปล่าเนาะ ไปดูต้นอื่นบ้างครับ ต้นอื่นยังไม่เห็นมาครับ มีเยอะครับปลูกไว้แต่ก็ ไม่ได้ดูแลครับรก อันนี้ต้นกัญชาครับนี่ครับ ต้นกัญชาก็มีด้วยครับ ต้นกัญชา ไม่ผิดกฎหมายนะครับเขาให้ปลูกหกต้นต่อบ้านหนึ่งอันนี้ผมมีแค่ สองต้นเอง ต้นที่สามเล็กมาก นี่ครับต้นนี้ มีกัญชาด้วยครับใคร ไม่เคยเห็นต้นกัญชาครับ นี่ครับต้นกัญชา แค่นี้นะครับ